สวัสดีครับ มาสเตอร์ชื่อมาสเตอร์ธีรนิตหลินลาโพ ชื่อเล่นมาสเตอร์ทีครับ สอนวิชาดนตรีระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ เรียนกับมาสเตอร์ทีก็ต้องมีดนตรีมาฝากครับ ไปเรียนดนตรีกันครับ และในวันนี้นะครับ ก็เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง เรื่องการเลือกใช้องค์ประกอบดนตรีในการสร้างสรรค์บทเพลงสำหรับในตอนนี้นะครับ จะเสนอเป็นตอนที่หนึ่งครับ วัตถุประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเรื่องการเลือกใช้องค์ประกอบดนตรีในการสร้างสรรค์บทเพลงได้ และ สอง นักเรียนสามารถเลือกใช้จังหวะในการสร้างสรรค์บทเพลงได้ครับ ครับสำหรับเนื้อหาสำคัญในการเรียนในวันนี้นะครับ คือเรื่องการเลือกใช้องค์ประกอบดนตรีในการสร้างสรรค์บทเพลง ซึ่งในส่วนแรกนี้นะครับ จะเป็นในเรื่องของการเลือกใช้จังหวะในการสร้างสรรค์บทเพลงครับ องค์ประกอบทางดนตรีนั้น จังหวะนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญต่อบทเพลงมากๆเลยครับ เพราะเพลงจะสนุกสนาน เร้าใจ หรือจะเป็นเพลงที่โศกเศร้า ผิดหวัง เสียใจ ส่วนหนึ่งนะครับ มาจากบทบาทและอิทธิพลจากจังหวะเลยครับ ลำดับแรกเราจะมาทราบความหมายของคำว่าจังหวะกันก่อนนะครับ จังหวะหมายถึงการเคลื่อนไหวที่สม่ำเสมอ มีความช้า มีความเร็ว เป็นการกำหนดความสั้นยาวของเสียงที่มีความสัมพันธ์กับระยะเวลาครับ การร้องเพลง การเล่นดนตรี ซึ่งล้วนแล้วแต่จะต้องมีจังหวะตั้งไว้เป็นเกณฑ์ครับ เพื่อให้บทเพลงเกิดความไพเราะและน่าฟังนั่นเองครับ จังหวะดนตรีไทย จังหวะทางดนตรีของไทยเรานั้นนะครับ นับว่ามีเอกลักษณ์ที่ไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยครับ มีความชัดเจน ผสมผสานซึ่งความนุ่มนวล น่าหลงไหล และจังหวะทางดนตรีไทยนะครับ ถูกแบ่งจังหวะออกเป็นสามแบบดังนี้ครับ คือจังหวะที่หนึ่งคือจังหวะสามัญ จังหวะที่สองคือจังหวะฉิ่ง และจังหวะสุดท้ายนะครับ ก็คือจังหวะหน้าทับนั่นเองครับ แล้วจังหวะแรกของทางดนตรีไทยที่เราจะมาเรียนรู้กันก่อนนะครับ ก็คือจังหวะสามัญนั่นเองครับ จังหวะสามัญนั้นนะครับ หมายถึงจังหวะโดยทั่วๆไปนะครับ ที่ไม่มีเครื่องดนตรีใดๆให้สัญญาณจังหวะครับ ผู้ขับร้องหรือผู้บรรเลงดนตรีจะต้องตั้งจังหวะนะครับ กำหนดจังหวะในใจ จะจังหวะช้าหรือจังหวะเร็วอย่างไรก็ได้ครับ แต่จังหวะที่เราเป็นผู้กำหนดนั้นนะครับ จะต้องมีความสม่ำเสมอ มีความมั่นคง และมีความคงที่ตลอดเวลาครับ ครับสำหรับการเรียนในเรื่องดนตรีไทยนะครับ เพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจอย่างชัดเจนขึ้นนะครับ ในวันนี้มาสเตอร์ได้เรียนเชิญนะครับ คุณครูที่มีความรู้ความสามารถทางด้านดนตรีไทยครับ มาร่วมพูดคุยแนะนำเพิ่มเติมการเรียนในวันนี้ครับ มีความยินดีที่จะเรียนเชิญคุณครูกัญญารัตน์หรือคุณครูแอ๋ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาสเตอร์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะนักเรียนคะวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับจังหวะของเพลงไทยเดิมกันนะคะเพลงไทยเดิมเนี่ยจะมีจังหวะอยู่สามอัตราจังหวะ
ครับ สามอัตราครับผม
ค่ะได้แก่อัตราจังหวะสามชั้นซึ่งเป็นจังหวะช้า
สามชั้นครับ ช้าครับ
นะคะแล้วก็จังหวะ อัตราจังหวะสองชั้น
สองชั้นครับ
ค่ะเป็นจังหวะระดับปานกลาง
ครับผม
นะคะแล้วก็จังหวะสุดท้ายคือจังหวะเร็ว
เร็ว
เขาเรียกว่าจังหวะชั้นเดียวนะคะเร็วที่สุด
ชั้นเดียวอ๋อเราเราจะไม่เรียกว่าหนึ่งชั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม่เรียกหนึ่งชั้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครไปเรียกหนึ่งชั้นก็จะติดปากไปใช่ใช่มาสเตอร์นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูเอาจะทบทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ๋อเรียกชั้นเดียว ถือว่าผิดอ๋อครับครับผม ต่อเลยครับ ครับผม
อัตราจังหวะสามชั้นเป็นจังหวะระดับช้า
ครับ ครับ
จังหวะสองชั้นจังหวะปานกลาง
ครับ
จังหวะชั้นเดียวเป็นจังหวะเร็วที่สุด
อ๋อครับผม
นะคะ คราวนี้ในการที่เราจะมาตีฉิ่งเนี่ยเราก็จะมีการใช่ค่ะนะคะมาสเตอร์
ครับ อ๋อนี่คือชิงอ๋อครับครับ
มาสเตอร์คะเราครูแอ๋วเคยสอนให้นักเรียนจับ
อ๋อ
ฉิ่งในห้องนะคะ
ครับ
แบบนี้มือข้างล่าง
ผมสามารถสมมุติได้แบบนี้อ๋อนักเรียนสมมุติตามเลยนะครับ
ได้มาสเตอร์จับจีบ ให้ฉิ่งหงายแล้วก็มือที่เราถนัดตีเนี่ยมือคว่ำลงไปประกบกันให้ประกบก่อนค่ะมาสเตอร์นะคะ
ครับ อ๋อ ครับ
เราจะตีอัตราจังหวะสามชั้นเราจะนับไปที่แปดตีฉิ่งนับไปที่แปดตีฉับนะคะ
ครับ ครับ อ๋อครับ ครับ
จังหวะที่เจ็ดเนี่ยนับเจ็ดเนี่ยจะต้องเป็นจังหวะยก
เจ็ด
ยกเพื่ออะไรเพื่อให้มี
ยกขึ้นมา อ๋อ
น้ำหนักกระแทกลงไปนะคะมาสเตอร์นะคะ
อ๋อครับเจ็ดคือยก
ใช่ค่ะแล้วก็แปดก็กระทบนะคะ
อ๋อครับ ครับ ครับผม
อ้ามาลองกันนะเตรียมนักเรียนทำไปพร้อมๆกับมาสเตอร์เลยนะคะกับคุณครูเลยค่ะเตรียม
ครับ สมมุติแบบมาสเตอร์เลยนะครับ สมมุติแบบมาสเตอร์เลยนะครับ
นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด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 โอเคไหมคะ
อ๋อครับผมไม่ยากเลยครับครับผม
อ่าอย่างนี้นะมาสเตอร์นะโอเคนะคะต่อไปเพลงอัตราจังหวะสองชั้น
สองชั้น
ระดับปานกลาง
อ๋อ ความเร็วคือปานกลางครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะ นับสี่นะตีฉิ่ง
นับสี่ ครับครับ
นับสี่ตีฉับเพราะนั้น
อ๋อ ครับ
นับสามก็จะเป็นจังหวะยกนะคะค่ะโอเคนะอ่าเตรียมนับค่ะลูก
ยกขึ้นมาอ๋อครับผม ครับ
หนึ่งสองสามสี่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 โอเคเนาะ
อ๋อ นี่คืออัตราจังหวะสองชั้น
ค่ะไม่ยากใช่ไหมคะมาสเตอร์อ่าโอเคนะ
อ๋อ ไม่ยากเลยครับ ครับผม
เด็กๆไม่ไม่ยากใช่ไหมลูกโอเคนะ
ลองทำตามดูนะครับ
ต่อไปจังหวะชั้นเดียวอัตราชั้นเดียวนะเป็นจังหวะเร็วที่สุด
ชั้นเดียวครับ อ๋อ เร็วที่สุดแล้วครับผม
ค่ะใช่ค่ะมาสเตอร์ก็จะนับสองตีฉิงนับสองตีฉับนะคะเพราะฉะนั้นจังหวะที่ยกก็คือจังหวะนับหนึ่ง
อ๋อ เลขสองหมดเลย อ๋อ หนึ่งยกหนึ่งยกอ๋อครับผม
ค่ะ หนึ่งยกเลยใช่ค่ะเตรียมนะคะนักเรียนนับหนึ่งสอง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 ค่ะมาสเตอร์
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ครับ
โอเคไหมคะนักเรียน
ครับครับไม่ยากเลยครับ
นักเรียนคะคุณครูเคยสอนนักเรียนแล้ว อันนี้แค่มาทบทวนเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ยากเกินไปคุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ ไปลองทำดูนะคะ เรื่องของอัตราจังหวะของเพลงไทยเดิมค่ะ
ครับในการที่จริงขอบคุณครูแอลมากครับ
ค่ะ
ครับผม
ยินดีค่ะ
ครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับจังหวะนะครับทางดนตรีไทยคือจังหวะฉิ่งนะครับและลำดับต่อไปนะครับจะเป็นจังหวะหน้าทับขอเรียนเชิญคุณครูแอลนะครับอธิบายเรื่องจังหวะหน้าทับด้วยครับ
ค่ะจังจังหวะหน้าทับเนี่ยก็หมายถึงเครื่องหนัง
เครื่องที่ขึงด้วยหนัง
ใช่ค่ะที่ขึงด้วยหนังนะคะหรือกลองก็ได้
กลอง
นะคะกลองในที่นี้ก็เกี่ยวกับดนตรีไทยก็ได้แก่กลองทัด
กลองทัดครับ
กลองแขก
กลองแขก
ที่เราอยู่เนี่ยค่ะ
อ๋อนี่กลองแขก
กลองแขกแล้วก็ตะโพน
ตะโพน
นะคะ
ครับ
คราวนี้ หน้าทับที่เราใช้ตีนะคะบ่อยๆเนี่ยสำหรับนักเรียนเนี่ยเป็น basic ขั้นพื้นฐานเนี่ยก็ประกอบไปด้วยหน้าทับปรบไก่
หน้าทับปรบไก่ครับ
หน้าทับสองไม้
สองไม้
แล้วก็หน้าทับลาว
หน้าทับลาว
ใช่ค่ะหน้าทับเนี่ยยังมีอีกมากมาย
อ๋อมีมากกว่านี้
นะคะใช่ค่ะนะแต่วันนี้เราจะมาอธิบายแล้วก็แนะนำนักเรียนเรื่องหน้าทับลาว
หน้าทับลาวอ๋อ
ถ้าเราจะตีหน้าทับ ตีกลองได้นะเราต้องท่องหน้าทับนั้นๆ
ต้องท่องให้ได้ด้วย
ใช่ค่ะว่าเพลงทั้งหลายเนี่ยมันจะมีหน้าทับที่แตกต่างไปแต่ละแต่ละเพลงต้องจำด้วยว่าใช้หน้าทับอะไรนะคะคราวนี้หน้าทับลาวเนี่ยมันจะมีแค่สี่ห้องเองค่ะมาสเตอร์หน้าทับลาวก็จะเป็นอย่างนี้นะคะมาสเตอร์สมมติว่าคุณเอาจะ ตีจังหวะคนที่ตีกลองต้องคำนึงถึงจังหวะด้วยนะคะอย่างเช่น ติงโจ๊ะติงติงติงทำติงทำแค่นี้ค่ะจะมีแค่สี่ห้องค่ะมาสเตอร์
ติงโจ๊ะติงติง
ติงทำติงทำเพราะนั้นเวลาตีกลองเนี่ยมาสเตอร์คะจะต้องตีให้ได้จังหวะนั้นด้วยนะคะเอาใหม่นะติงโจ๊ะติงติงติงทำติงทำติงโจ๊ะติงติงติงทำติงทำมีแค่สี่ห้องเองค่ะมาสเตอร์
แค่นี้นะครับ
แต่ว่าเราตีก็จะวนไปเรื่อย
วนไปเรื่อย
เรื่อยๆจนกว่าเพลงนั้นจะจบค่ะ
ครับผม
อ่าเรามาทดลองดูค่ะมาสเตอร์ค่ะ
ขออนุญาตยกกองแขกขึ้นมาเลยนะครับ
โอเค
โอเคครับ อันนี้ผมวางถูกด้านใช่ไหมครับ
ได้ค่ะมาสเตอร์คือหน้าหน้าใหญ่นะเราก็จะไว้ทางด้านขวามือ
ฝั่งใหญ่ไว้ขวาเล็กกว่าไว้ซ้าย
ใช่ค่ะ
ครับ
นี่กองแขกเนี่ยมีสองใบสังเกตว่ากองหนึ่งใบหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียกตัวผู้
ตัวผู้
ตัวเมียอ่าแต่ของมาสเตอร์เนี่ยจะเป็นตัวเมียจะมีเสียงตีดังถ้ำกับจ๊ะ
อ๋อถ้ำกับจ๊ะ
จ๊ะอ่า
มือขวาคือถ้ำ
ใช่ค่ะ
มือซ้ายคือจ๊ะ
ใช่ค่ะลักษณะการการตีมือมือถ้ำเนี่ยจะกดไปที่หน้ากองเสียงจ๊ะก็เช่นเดียวกันนะคะส่วนของคุณครูแอลเนี่ยเป็นตัวตัวผู้
อ๋อครับ
ตัวผู้หน้าใหญ่เนี่ยจะเป็นเสียงติงหน้าเล็กจะเป็นเสียงโจ๊ะเวลาตีก็จะต่างกันเวลาคุณของไมเซอร์ตีแล้วกด ของคุณครูแอลตีแล้วเปิดอ่าอย่างนี้นะคะ ติง
อ๋อ
โจะอ่า
อ๋อครับ
ติงโจะ
โจะอ๋อ
ของมาสเตอร์ทำ
ถ้ำ
จ๊ะ อ่าใช่ใช่โอเคนะ
อ๋อครับผม ครับ
คราวนี้สมมุติ
ครับ
เราลองช้าๆก่อน
ได้ครับได้ครับคุณครูแอลได้ครับ
เตรียมนะอ่ะ
ก็คือท่องติงโจ๊ะ
ติงโจ๊ะ
ติงติง
ติงติง
ติงทำติง
ติงทำติงทำอ่าเตรียม
ทำอ่าโอเคครับโอเคครับ
เริ่ม ติงโจ๊ะติงติงติงทำติงทำติงโจ๊ะติงติงติงทำติงทำติงโจ๊ะติงติงติงทำติงทำโอเคไหมคะมาสเตอร์ง่ายง่ายง่ายนะ
อ๋อได้ครับไม่ยากเลยครับครับแค่เราต้องท่องไว้ในใจเราด้วยอ๋อครับผม
ง่ายอยู่ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องทำสมาธิ
อ๋อต้องมีสมาธิใช่ใช่ครับใช่
ใช่ค่ะประโยชน์หนึ่งอย่างหนึ่งของดนตรีไทยคือ
ครับครับ
ทำให้เกิดสมาธิจะนิ่งค่ะมาสเตอร์
อ๋อครับ ต้องท่องต้องนิ่งต้องมีสมาธิครับผม
ถูกต้องค่ะต้องนิ่งต้องมีสมาธิ
คุณครูกัญญารัตน์ครับ
ค่ะ
แล้วลักษณะของเพลงเถานั้นนะครับมีความหมายอย่างไรนะครับและการบรรเลงเป็นอย่างไรครับขอเรียนเชิญคุณครูกัญญารัตน์ครับ
อ๋อค่ะ เพลงเพลงเถานะคะมาสเตอร์
ครับผมเพลงเถาครับ
ก็คือการบรรเลงเครื่องดนตรีแล้วก็การขับร้อง
ครับ ครับ
เราจะเล่นสลับกันนะคะคนคน
อ๋อครับ
เล่นดนตรีเนี่ยก็จะบรรเลงส่ง
อ๋อครับ
ส่งให้นักร้องนะคะร้องรับ
ครับ
พอนักร้องร้องเสร็จกับนักร้อง
ครับ
รับเสร็จเนี่ยดนตรีก็จะสอดเข้าไปรับเราจะเล่นสลับกัน
อ๋อครับสลับการคลอนะครับ
นะคะ ค่ะใช่ค่ะนี่การบรรเลงเพลงเนี่ยจะเริ่มที่อัตราจังหวะสามชั้นก่อน
ครับ สามชั้นก่อนครับ
ซึ่งเป็นจังหวะช้า
ช้าครับครับ
นะคะ แล้วก็เล่นต่อเนื่องไม่หยุดเลยนะคะมาสเตอร์แล้วก็ไปเล่นที่สองชั้นจังหวะปานกลาง
อ๋อครับ สองชั้นครับปานกลางครับ
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ รับไปรับมาระหว่างดนตรีกับนักร้อง
ครับ
แล้วก็ส่งไปที่เครื่องบรรเลงดนตรีเล่นจังหวะชั้นเดียวแล้วก็จบ
อ๋อชั้นเดียวเป็นจังหวะเร็วอ๋อแล้วก็จบเลย
ใช่ค่ะแล้วก็จบที่จังหวะเร็วค่ะใช่ค่ะอันนี้ส่วนมากและเพลงเถาเนี่ยจะนิยมเล่นแบบขับร้องแล้วก็รับร้องร้องบรรเลงรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาสเตอร์
ครับ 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 อ๋อครับ อ๋อครับผม
แต่ส่วนการคลอเนี่ยเพลงเถาเราจะไม่นิยม
ครับ
นะคะ การคลอก็คือการที่ ดนตรีบรรเลงเล่นไปนักร้องก็ร้องด้วยคลอกันไปด้วยกันพร้อมกันเนี่ยนะเรียกว่าลักษณะของการคลอ
ครับ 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 อ๋อครับผม
ค่ะ
โอเคครับนั้นเดี๋ยวเราจะมาฟังตัวอย่างนะครับกับเพลงลักษณะเพลงเถาจากคุณครูกัญญารัตน์นะครับ
ค่ะยกตัวอย่างคือ เพลงแขกต่อยหม้อเถานะคะ
ครับ ครับ
แล้วคุณครูแอลจะเล่นเป็นช่วงช่วงแล้วก็หยุดเป็นสามชั้นสองชั้นแล้วก็ชั้นเดียวให้เรียนฟังนะคะ
ครับผม ครับ
นี่มันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าถ้าเพลงเพลงสามชั้นเนี่ยเราก็จะตีจังหวะฉิ่งที่สามชั้นคือนับแปดใช่ไหมคะเมื่อวานนี้ที่เราเรียนไปแล้วนะคะ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็จังหวะสองชั้น จากตีนับแปดเราก็จะนับสี่นะคะ
ครับ
แล้วก็ชั้นเดียวนับสอง
ครับ และต่อไปนี้นะครับจะเป็นตัวอย่างของการบรรเลงเพลงเถา เพลงแขกต่อยหม้อครับ จะมีท่อนที่หนึ่งนะครับเป็นอัตราจังหวะสามชั้น ท่อนที่สองอัตราจังหวะสองชั้น และท่อนสุดท้ายนะครับอัตราจังหวะชั้นเดียวนะครับ เครื่องดนตรีที่ใช้ในการบรรเลงก็คือนะครับ ซอด้วงนะครับผม
ใช่ค่ะมาสเตอร์
ขอเชิญรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ครับ
ค่ะ
โอ้ไพเราะมากครับโอเคครับไพเราะมากครับ
ถือว่าจบสามชั้นนะคะมาสเตอร์ ค่ะ ต่อไปสองชั้นนะคะ
สองชั้นนะครับรับชมรับฟังได้เลยครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ไพเราะเช่นเดียวกันครับคุณครูแอลครับผมและสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ ต่อไปชั้นเดียวนะ
สุดท้ายจะเป็นชั้นเดียวครับจะเป็นจังหวะเร็ว
ชั้นเดียวก็จะเร็ว จังหวะเร็วนิดนึงนะคะ
ครับผม รับชมรับฟังครับ โอ
ค่ะ จังห้วะชั้นเดียวเนี่ยเราก็จะได้แบบจบแบบ
ไพเราะมากครับ
สั้นๆ
สั้นๆครับครับ
อ่าห้วนๆไปเลยค่ะมาสเตอร์ค่ะไม่มีการทอดเสียง
ครับ ครับผม ครับ
นะคะ
และนี่คือตัวอย่างนะครับเพลงเถาชื่อว่าเพลงแขกต่อยหม้อครับต้องขอขอบพระคุณคุณครูกัญญารัตน์มากครับ
ค่ะยินดีค่ะมาสเตอร์
ครับผม เหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับ Music Trip และในวันนี้นะครับจะเป็นข้อคิดดีๆนะครับกับการเดินทางบนเส้นทางดนตรีนะครับของคุณครูกัญญารัตน์หรือคุณครูแอลนะครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ นักเรียนคะในสมัยก่อนนะคะก็มีการเล่นและการบรรเลงดนตรีไทย
ครับผม
นะคะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะก็เป็นการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษของเรานะคะ
ครับ อ๋อใช่ครับผมครับ
ดังนั้นดนตรีไทยก็ถือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง
ครับผมใช่ครับ
นะคะแล้วก็เราก็เห็นว่ามันควรมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับเรานะคะ
ครับสำหรับคนไทยอย่างเราใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะมาสเตอร์
ครับผม
แล้วก็มันเป็นเอกลักษณ์ของชาติ
ครับ
ที่เราก็ควรจะช่วยการอนุรักษ์ให้อยู่สืบต่อไป
ครับ ครับผม
นะคะ นี่ครูสังเกตนักเรียนเนี่ยและหลายคนเนี่ยก็จะมีความรู้สึกกังวลกลัวเล่นไม่เป็นเล่นไม่ได้
อ๋อกลัวว่าจะเล่นไม่ได้อ่าครับผม
ใช่ถูกต้องค่ะมาสเตอร์แต่ครูจะแนะนำนักเรียนเลยนะคะ
ครับ
นักเรียนไม่ต้องไปกลัวนะคะเราเล่นไม่เป็นนะคะ
ครับ ครับ
ไม่มีใครมาตำหนิเราหรอกค่ะนักเรียนคะเพราะฉะนั้นครูอยากให้นักเรียนฝึกลองเล่นนะคะ
ครับ ครับผม
ถ้าอยากจะเล่นเป็นนักเรียนก็ต้องเล่นฝึกซ้อมนะคะบอกว่าใช่ค่ะนะคะในสมัยรัชกาลที่ห้าจะบอกว่า
อ๋อมีการฝึกซ้อมครับ ครับ
เล่นดนตรีไทยต้องฝึกซ้อมทุกวันนะคะทำซ้ำๆบ่อยๆแล้วเดี๋ยวเราจะเกิดความชำนาญไปเองใช่ค่ะ
ครับ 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 ชำนาญครับผม และนั่นก็เป็นข้อคิดดีๆจากคุณครูกัญญารัตน์นะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะยินดีค่ะมาสเตอร์
ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับการเรียนในวันนี้นะครับ และข้อคิดดีๆจากคุณครูแอลนะครับ มาสเตอร์หวังว่านักเรียนจะมีความรู้และความเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ